คราวนี้มาดูการบ้านวันนี้นะครับ เอาการบ้านเบาๆก็พอแค่2หน้าเนาะ ในแบบฝึกหัดนะครับ คณิตศาสตร์เล่ม2นะครับ เรื่องรูปหลายเหลี่ยมแบบฝึกหัด 7.1 ข้อที่1นะครับ การบ้านนะครับ ข้อที่1นะ ข้อที่1นะครับ หาขนาดของมุมภายในที่เหลือและระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด โดยพิจารณาจากขนาดของมุมนะครับ นักเรียนดูขนาดของมุมนะครับ ซึ่งดูจากขนาดของมุมมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด3ชนิด ก็คือสามเหลี่ยม มุมฉาก สามเหลี่ยมมุมป้าน แล้วก็สามเหลี่ยมมุมแปะมุมแหลมนะครับ พิจารณาจากขนาดของมุม ดังนั้นนักเรียนก็หามุมที่เหลือ โดยใช้ความรู้คือ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยม3มุมรวมกันได้ 180 องศา ทั้ง3มุมต้องรวมกันได้ 180 องศา แต่บางรูปมันให้มาแค่มุมเดียว ต้องดูว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด ถ้าสามเหลี่ยมด้านเท่า ทุกมุมจะมีขนาด 60 องศา แต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานจะมีขนาดเท่ากัน หรือสังเกตสัญลักษณ์ เช่น สัญลักษณ์มุมฉากนะครับ เป็นเหลี่ยมๆตรงมุมนะครับ มุมนั้นคือมุมฉากคือมีขนาด 90 องศา นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับ ลองไปทวนความรู้เดิมนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อ แล้วก็หน้าที่ 33 นะครับ การบ้านหน้าที่ 33 การบ้านหน้าที่ 33 เขาบอกว่าให้วัดความยาวของด้าน วัด หมายความว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรเอ่ย ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัดแต่ละด้าน แล้วก็ใส่ไปนะครับ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ แล้วบอกมันว่ามันเป็นสามเหลี่ยมชนิดใด โดยพิจารณาจากความยาวของด้านที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับ ความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้น แบ่งรูปสามเหลี่ยมเป็น3ชนิด ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว และสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ตั้งใจทำการบ้านดีๆนะครับ โอเคนะครับนักเรียน อันนี้การบ้านของครูนะครับ โอเคนะครับ